สวัสดีครับพี่น้อง พามาดู M62 ครับ ก็รถมาถึงแล้วครับ นี่ แต่ก็จะได้คันนี้แหละครับ นี่ครับ ที่แรกว่าจะ MU57 ครับพี่น้อง มาเห็นแล้วใจหลงรักแล้วครับ ก็เป็นประเทศญี่ปุ่นผลิตครับพี่น้อง 2,000 ชั่วโมง นี่ครับโซน แล้วผมพาขึ้นมาดูพี่น้อง ดูระบบเกียร์ 1 2 3 4 ครับ ก็นิ่ม นี่ก็เป็น GPO นี่เขาจะเป็นโลไฮครับพี่น้อง โลไฮ นี่ครับ มุมมองข้างบน อ่ะ พามาดูเฟืองท้าย นี่ครับเฟืองท้าย ดูด้านหลังครับ มุมมองด้านหลังพี่น้อง โอ้ มีตัวเซฟตัวแขนนี่ครับ กันกระแทก ยางก็ขอบเท่าไหร่ เท่าไหร่ ขอบ 28 ครับพี่น้อง ขอบ 28 อันหน้านี่คือจะเป็น 22 ครับ กระทะ 22 นี่นะครับ ปลายปีเจอกัน M62 ไฮดรอลิก ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ แต่ใส่เกียร์หลักต้องเหยียบคลัตช์นะพี่น้อง แต่ตัวเนี้ยไม่ต้องเหยียบเลย สบายครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องตาล เสี่ยตาลดัมซิ่งนะครับเด้อ ก็ขอลงคลิปเพียงนี้ครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนเอารถไปส่งครับ ตอนเอารถไปส่งบ้านค่อยดูครับ ก็ขอลงคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ